ของเรามันดังมากเลยทั่วทุกภาคเลย
แต่ว่าตอนแรกผมกิ
กินแล้วเป็นไงบ้าง
นยามันก็ไม่แน่แต่ว่าถ้าว่าอย่างที่พี่ว่าใช่ไหมทายาไปด้วยนะ
ได้ทายาไปด้วย
ทายากำกับไปด้วยมันก็
มันจะยุบ
ครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะยุบไป
มันจะยุบ
ยุบเนี่ย
มันก็จะแห้ง
นี่ อ๋อแห้งเลยนะยุบไป
ครับมันแห้งมันจะไม่เพชร
เมื่อก่อนนี่เป็นสะเก็ดขุยเลยเหรอ
ครับผมถ้าเราไม่ทายานะ
โอ้ คันไหม
มันก็บางเป็นบางครั้งอ่ะถ้าคันนะครับ
เลอ คันโอ้ของผมนี่คันจนโอ้โหต้องไปจุ่มน้ำร้อน
แต่ผมนี่ส่วนมากนี่มันจะไม่คันไง
ไม่คัน
แต่ถ้าว่ามัน ถ้าเรากินยาเข้าไปหรือว่าอะไรมันเนี่ยมันจะคัน
อ่ะ คันเลย
คันแต่เราไม่ได้เกานะผมไม่ได้เกา
อ๋อแล้วพี่ทำไงมันคันเอาอะไรทา
มันก็เป็นมันเป็นสะเก็ดไงมันเป็น
เป็น
อ๋อ
สะเก็ดมันครับ
ผงๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นผงๆออกมา
มันเราก็แกะออกมันก็หาย
นี่เป็นมานานหรือยังพี่
โอ้ผมเป็นมานี่เก็บ20 ปีกันนะ
โอ้
ฮะ
ย
20 ปีโอ้ถ้าเกิดยาเรากินแล้วมันหายนี่มันเหลือเชื่อแล้วพี่นะ
นี่เก็บ20 ปีแล้ว
20 ปีนี้ก็คือไปรักษาหาหมอหรือ
โอ้ 20ปี
ไปหาหมอเขาบอกไปหาหมอแล้วไปคลินิกไง
พี่ไปที่ไหน เหรอ
อืม
เขาบอกว่าโรคเนี้ยมันรักษาไม่หายหรอกไม่หายขาดเขาว่าอย่างนี้
ไม่หายหรอก
อืม
เขาก็มียาเป็นครีมมาทา
ยาให้ เด้อมาทา
กินไปด้วยทาไปด้วยมันก็ยุบนะ
กินไปตลอดนายก
ก็บรรเทาลง
ยุบมันก็มันเทา
แต่มันก็ยังโผล่ขึ้นมาเหมือนเดิม
ครับมันก็เป็น
อ๋อแล้วโรงพยาบาลในสถาบันอะไรได้ไปไหม
ผมไม่ได้ไป
ไม่มีเวลาไป
ส่วนมากผมไปคลินิกไม่มีเวลาไปผมว่าผมไปคลินิก
อ๋อโอเค โรงพยาบาลก็ไม่หายมันก็ให้ยาอีกเดียวคลินิกอะไรมา
นั่นแหละ ครับคลินิก
เขาก็บอกให้ผมทำใจบอกโอ้ไม่มีทางหายหรอกนี่ของผมเห็นไหมตอนแรกนี่
เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
เหมือนพี่อ๋อตั้งแต่
เหมือนกัน
ตามนิ้วนี่นะใช่ป่ะ
เนี่ยเล็บแต่ก่อนผมอ่ะเนี่ยเห็นว่ามันจะนี่หมดเลย
เหรอ เออ
บอกมันไม่มี
คือดีที่พี่ไม่คันผมนี่คันโอ้โห
แต่นี่ไม่คัน
เหรอ
เขาบอกเป็นสะเก็ดเงินไง
ใช่ใช่
แต่โรคนี้ไม่มีติดต่อว่างี้
ไม่มีติดต่อใช่
ครั้งแรกจริงๆอ่ะที่ผมเป็นนะมันจะเป็นตุ่มเล็กๆ
เป็นแผลเลือด อ่
อืม
ที่แดงตรงนี้สิที่เดียวอ่ะ
า อ่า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 
อืม
ผมก็นึกว่ามันเป็นอะไรผมก็ไม่ได้ไง
ก็เลยไปเกามันนึกไง
ไม่ได้เกามันก็เป็นเกล็ดเกล็ดมันก็ออก
อ่า ก็ดึงออกมา
มันก็เป็นแค่แบบยุงกัดอ่ะ
อ่
อืม
แบบนั้นแหละ
า
อืม
เป็นตุ่มเล็กๆแดง
โอ้โห 20 ปีนี่มันโอ
ตั้งแต่ผม้อยู่สำโรงมาแล้ว
ยมันนาน
โอ้โห
อยู่
ผมไปตัดผมว่ามันติดแม่ผมไปตัดผมนะ
ตัดผมอ๋อ
ที่สี่แยกบางนา
ร้านตัดผม
ติดเชื้อหรือเปล่า
แต่ว่ามันก็ไม่รู้นะผม
ไม่แน่ใจ
ก็ไม่ได้ไม่แน่ใจมาผมก็ไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เออ อ่าใช่
อืม
มันก็เป็นตอนแรกมันก็เป็นนะ
แล้วกินของเรานี่มันยุบลงไปอย่างเป็น
มันก็
ในทางที่ดีขึ้นว่างั้นเถอะหรือไง
ถ้าทายาไปด้วยยุบ
ยุบเลยอ๋อแล้วเราก็รู้สึกเองเลยว่าเราเออมันดีขึ้น
ครับ ก็นั่นแหละก็เลย สงสัยมันไปขาดเลือดขาดอะไรพวกนี้แหละใช่ไหม
<laughs> อ๋อครับผมครับผม
แล้วนี่เราก็ทายาไป
อืม
ผมไปซื้อยาที่โน่นอ่ะ
อืม
ส่วนมากหลอดนึงอ่ะเป็นหลอดไง
อืมครับครับ
ไอ
น้องผมมาขาย
ไอตัวที่พี่กินก็คือไอตัวที่พี่กินก็คือตัวเคดีกับพานาเดียที่กล่องฟ้ากับกล่องแดงใช่ป่ะคะ
ตอนนี้ก็ดี อ่า เขาเรียกว่า KD ครับ อ่าโอเคครับผมวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า
อือฮึ
นอกจากว่าเราจะซื้อยามาทาเองแล้วเนี่ยเรายังได้เงินกลับคืนมา แต่พี่น้องเขยหรืออะไรหรือหัวหน้า
น้องเขย
น้องเคย
น้องเขยใช่ไหมอ่านั่นแหละ
ครับ แต่น้องสาวอยู่ข้างบน
อืมใช่เขาบอกว่าเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้เขามีรายได้อยู่แล้วแต่สำหรับเราเนี่ย
ใช่
นอกจากจะได้นั้นเราได้เงินคืนพี่รู้ไหมพี่เขาซื้อ4 ชุดเนี่ย ถ้าเขาสมัครนิดเดียวแค่เซ็นเขาได้ พันนะ เขาซื้อ4ชุดอ่ะ
เขาไปที่นู่น
แต่เขาไม่สนไงเขาไม่สนเงินตรงนี้ผมถึงบอก
เขาอยากให้ผมหายดูลองดูว่าหายหรือเปล่า
ถูกต้อง ผมถึงบอกว่าถ้าพี่ยังจะต้องใช้ยาไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ซื้อราคาทุนดีกว่ามันจะถูกถ้าเป็นสมาชิกเหมือนเคยเป็นสมาชิกอย่างแอมเวย์ซูเลียนเนี่ยเคยมันเหมือนกัน
ครับ
พวกขายตรงแต่